JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน
สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
เห็นชัดไหมไอ้สวัสดีคุณครูยังกินขนมตุ้ยอยู่เลย พร้อมไหมยัง พร้อมที่จะออกกำลังกายกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ้าวเตชินหายไปไหนเนี่ยมืดๆไม่เห็นตัว ใส่มากันไม่ครบแน่ไม่เป็นไรเมื่อคราวที่แล้วก่อนปีใหม่เราเรียนกันไปสองท่าเด็กๆจำได้เปล่า จำได้หรือลืมไปแล้ว ท่าอะไรจำได้ไหม จำได้นะโอ้ชื่อท่าอะไรเมื่อคราวแล้วเราเรียนท่าอะไรกันไปเราจำได้ลองบอกคุณครูสิ
ประสานมือนั่งค่ะ
อ้าวหนึ่งประสานมือนั่งถูกต้องท่าที่สองท่าอะไร
ก้าวย่อตบค่ะ
โอ้เยี่ยม เก่งมากเก่งมากไม่ใช่ก้าวย่อตบก้าวหน้าก้าวหลังก้าวย่อหน้าย่อข้างหลัง เก่งมากเก่งมากจำท่าได้เยี่ยมเลยวันนี้คุณครูจะมาสอนเพิ่มอีกสองท่านะครับเพิ่มอีกสองท่าส่วนเราจะสอบการวันจันทร์หน้า ในชั่วโมงเรียน นะครับถ้าได้มาโรงเรียนนะครับน่าจะมาแล้วล่ะโอเคน่าจะหลายคนก็น่าจะพักฟื้นที่บ้านน่าจะรู้แล้วล่ะนะครับทุกคนปลอดภัย นะ เพื่อป้องกันความปลอดภัยเลยให้โรงเรียนก็เลยให้อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับดูอาการ นะครับวันจันทร์หน้าทุกคนก็น่าจะเรียบร้อยแล้วมีใครมีอาการเป็นไข้บ้างไหมมีไหมครับ มีเปล่าไม่มีนะใครไปเที่ยวมาเป็นไข้ไหมฮะไม่มีนะครับปลอดภัยทุกคนอ้าว นะครับเดี๋ยววันจันทร์หน้าเราจะมาสอบกันในชั่วโมงเรียน เดี๋ยวคุณครูจะสอนท่าใหม่เพิ่ม2ท่าแล้วทบทวนของเก่าให้2ท่านะครับเอาหาพื้นที่ว่างเลย เอาหาพื้นที่ว่างรอบๆตัว น็อตนั่งเรียบร้อยเลย เอาหาพื้นที่ว่างเลยครับนะฮะหาพื้นที่ว่างเลย ครับเอายืนขึ้นหาพื้นที่ว่างนะครับ ถ้าได้พื้นที่ว่างแล้วก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวกัน พร้อมที่จะลุยไหม พร้อมไหมครับเดี๋ยวลองครูลองปรับพื้นที่ดูก่อน นะครับ เห็นชัดไหมครับเห็นชัดไหมครับ เห็นครู
ชัดค่ะ
ชัดนะเห็นครูทั้งตัวนะเห็นนะครับโอเคได้นะครับ โอเค โอเคใช้ได้ นะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวครูขยับไปข้างหลังนิดนึง ไอ้ยา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พร้อมหาพื้นที่ว่างเลยครับ เราจะมาลุยกันแล้วพร้อมนะ เห็นชัดนะเห็นชัดนะเห็นครูชัดนะครับเห็นชัดนะ เห็นชัดเปล่า พร้อมมายืดวอร์มมันก่อนยืด ยืดตัวนับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดึงศอก นับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับเปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนท่าก้มตัวโยก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โยกข้างลำตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้าง 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พับเข่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราวอร์มมันครบแล้วนะครับท่าแรกที่จะเรียนวันนี้นะครับท่าสลับขา ท่าโดดสลับขานะครับหรือเรียก กันแบบสากลเรียกท่า footwork ท่า footwork นะครับโดดสลับขากลางอากาศนะครับเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อนนะครับกำมือขึ้นไว้ที่หน้าอกนะครับ เท้าซ้ายไว้ข้างหน้านะครับเท้าซ้ายไว้ข้างหน้านะครับกำมือนะครับแล้วโดดย่อตัวโดดขึ้นไปโดดสลับ นะครับแล้วก็กลับมาอยู่ท่าเดิมนะครับนะโดดสลับเท้าขวาไปข้างหน้าแล้วสปริงกลับมาที่เดิม นะครับแบบนี้นะครับ สลับซ้ายขวานับหนึ่งซ้ายขวานับสองนะครับทำ10 ครั้ง10 ครั้งนะครับทำ10 ครั้ง3เซตเหมือนเดิม พร้อมไหมครับพร้อมยังพร้อมเตรียมท่าเตรียม กำมือหลวมๆท่าเตรียมเท้าซ้ายไปข้างหน้า พร้อม เริ่ม โดดสปริงซ้ายขวา หนึ่ง สลับปุ๊บ สองโดดสลับ สามโดดขวาซ้าย สี่โดดขวาซ้าย ห้า สลับขวาสลับซ้าย หกบิดตัวขวาซ้าย เจ็ด ขวาซ้าย แปด ขวาซ้าย เก้า ขวาซ้าย 10หนึ่งเซตหนึ่งเซตแล้วนะครับหนึ่งเซต สปริงโดดให้สูงสปริงโดดให้สูงนะครับสปริงโดดให้สูงนะครับ ต่อไป เซตที่สองเซตที่สองนะครับเซตที่สองพร้อมท่าเตรียมชูมือขึ้น เท้าซ้ายนำเท้าซ้ายอยู่หน้า พร้อมเอาโดดสลับขวาซ้าย หนึ่ง ขวาซ้าย สองสลับขวา ซ้าย สามสลับขวา ซ้าย สี่ นะครับเดี๋ยวครูจะทำจังหวะช้าๆให้ดูถ้าเราเรียนไปเดี๋ยวเด็กๆดูไม่ทันนะครับสลับโดดสลับขวา ซ้าย ห้า ขวา ซ้าย หก ขวาซ้าย เจ็ด ขวาซ้าย แปด ขวาซ้าย เก้า ขวาซ้าย 10สองเซตแล้วครับสองเซตแล้ว นะครับสองเซตแล้วครับเหลืออีกหนึ่งเซตเหลืออีกหนึ่งเซต ผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย โอเคนะเริ่มต่อเซตที่3นะครับเมื่อกี้เน็ตหลุด โอเคอ้าวเตรียมถ้าเตรียมพร้อมถ้าเตรียมพร้อม พร้อมนะเด็กๆเอาพร้อมมาเซตที่3เตรียม เตรียมเอาเริ่มขวาซ้าย หนึ่ง ขวาซ้าย สอง ขวาซ้าย สาม ขวา ซ้าย สี่ ขวา ซ้าย ห้า ขวา ซ้ายหก ขวา ซ้าย เจ็ด ขวา ซ้าย แปด ขวาซ้ายเก้า ขวา ซ้าย 10ครบ3เซตนะครับท่าที่1นะครับ ท่าที่2ท่าที่2นะครับท่าที่2นะครับท่าที่2เรียกว่าท่านกบินนะครับท่านกบิน นะครับ อ้าว หลุดอีกไหมเนี่ยค้างอีกเหรอ อะไรกัน กลับมาเร็ว <laughs> เราออกกำลังกายกันรุนแรงไปหน่อยจนสายเน็ตหลุด <laughs> อ้าวโอเคมาเริ่มต้นมาท่าที่2นะครับ อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วละกัน นะครับต่อไปท่าที่2ท่าที่2นะครับท่าแรกผ่านไปแล้วท่าที่2จะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนหายไปไหน เน็ตหลุดเพื่อนหายหมดเลยอ้าวกลับมาลูกกลับมากลับมานะครับเดี๋ยวมันอาจจะหลุดอีกต้องโดดแรง <laughs> สายมันหลวมสายมันอาจจะหลุดอีกนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง ตามเพื่อนๆกลับมาโอเคมาแล้วเพื่อนๆมาแล้ว พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง นะครับ อย่าลืมนะครับเมื่อกี้ท่าที่หนึ่งท่ากระโดดสลับขานะครับต่อไปท่าที่สองท่าที่สองนะครับท่าก้มตบท่าก้มตบนะครับหรือเอาเรียกให้เด็กเรียกง่ายๆคือท่านกบินท่านกบินนะครับท่าที่สองท่านกบิน นะครับ เตรียมท่านกบิน พร้อมไหมยังเอ้าหายไปไหนเหลือ3คนเหลือ2คน
อ่านพร้อมแล้วครับ
ครับเราเพื่อนเพื่อนคนอื่นหายไปไหนหมด น็อตไปไหนน็อตแอบไปไหนน็อตแอบไปกินขนมเปล่า
หนูพร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ แล้วคนอื่นๆนะไปไหน โอเคมาแล้ว ผมวรินทร์ไปไหนน็อตไปไหน มาแล้วพรพิมล กราฟ นิลินทิพย์ บูม ณัฐเศรษฐ์อ้าวกลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้วจ้ามนุนศักดิ์
พวกแกเห็นหนูไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ ยำโล ยำโลเปิดกล้องด้วยคนอื่นเปิดกล้องด้วยลูกเปิดกล้องด้วย เด็กๆเปิดกล้องด้วย
ยามโลเขาเปิดกล้องแล้วค่ะ
อ๋อไม่เห็นเลยค่ะ
เกดก็เปิดกล้องค่ะ
เขาก็ เปิดกล้องแล้วค่ะ
นะ
ทุกคนเปิดกล้องหมดเลยค่ะคุณครู
เอามันไม่ขึ้นเลยไม่เห็นมันของครูมันไม่ขึ้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูขยับใหม่
คนเปิดกล้อง
โอเค
เน็ตคุณครูไม่ดีหรือเปล่าคะเพราะเพื่อนๆเปิดกล้องหมดเลยค่ะ
แสดงว่าเด็ก
นะคะโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง แต่เสียงได้ยินอยู่แต่ภาพไม่เห็น เห็น โอเค1 2 3แล้วเด็กๆเห็นครูไหม เห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
ค่ะ
เห็นนะครับ
เห็นค่ะ
โอเคแป๊บนึงแต่คุณครูไม่เห็นเด็กๆเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวครูปรับแป๊บนึง สัญญาณภาพครูหายไป ครูเห็นแต่เสียงเด็กๆ โอเคโอเคเริ่มมาแล้วสัญญาณเริ่มมาแล้ว3เดี๋ยวแป๊บนะครับแป๊บนะครับเดี๋ยว ช่างเขากำลังปรับสายอยู่ เริ่มมาแล้วเด็กๆเริ่มมาแล้ว แต่ทุกคนเห็นคุณครูอยู่นะเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นค่ะ
โอเค อ้าวงั้นเราเรียนกันเลยดีกว่านะครับไม่รอสัญญาณนะให้ถ้าเด็กๆเห็นครูก็โอเคก็เป็นใช้ได้ โอเคพร้อมอ้าวมาลุยกันต่อท่าที่สอง นะครับ ท่าที่สองท่านกบินท่านกบินนะครับอ้าว พื้นที่ว่างเลยนะครับ ดูนะครับเด็กๆกางแขน นะครับท่ากางแขนนะครับกางแขนนะครับ แล้วก้มตัวนะครับเวลาตบมือลงมาปุ๊บเนี่ยให้มีช่องเอาไว้นะให้มีช่องเอาไว้อย่าให้มือโดนกันแบบนี้ไม่เอาปุ๊บค้างเอาไว้นะครับบินค้างไว้แบบนี้นะครับ หนึ่งสองสามกางแขนแล้วยืนขึ้น ถึงจะนับหนึ่งแล้วก็ก้มลงไปก็ นะต้องมีช่องว่างไว้ใช่ไหมลูกต้องช่องว่างอย่าให้โดนกันนี้ถ้าตบมือนี้ผิดเราจะไม่ตบมือนะครับจะไม่ตบมือครับ นกบินแรงๆบินปุ๊บแค่นี้ สังเกตไหมครับเวลานกบินจริงๆใช่ป่ะนกบินมันจะบินแค่นี้บินแค่นี้ใช่ป่ะเนี่ยมันจะคือปีกแค่นี้มือปีกมันจะไม่มาชนกันมือห้ามโดนกันถ้าโดนกันนี้ผิดนะครับเอาแค่นี้เอาแค่นี้พอห้ามมือโดนกันนะครับทำ3ครั้งเนี่ยบินหนึ่งบินสองบินสามแล้วก็ยืนนับหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามยืนนับสอง ทำ3เซตทำ3เซตนะครับเซตละ10ครั้งเหมือนเดิม10ครั้งเหมือนเดิม เตรียมตัวนะครับเซตแรกเตรียมเตรียมกางปีก เริ่มก้ม หนึ่งสองสามยืดนับหนึ่ง ก้มหนึ่งสองสามยืด นับสองก้มหนึ่งสองสามยืด นับสาม หนึ่งสองสาม สี่เอาแขนสูงเนี่ยหนึ่งยกสูงสูงสองสาม ห้า หนึ่งสองสาม หก บินแรงๆหนึ่งสองสาม เจ็ด หนึ่งสองสาม แปด หนึ่งสองสาม เก้า หนึ่งสองสาม 10เซตที่หนึ่งผ่านไปนะครับเซตที่หนึ่งผ่านไปนะครับ เอาเรียกง่ายๆนี่ท่านกบินแล้วกันเด็กได้จำง่ายๆนะครับท่านกบินท่านกบินนะครับท่าแรกท่าโดดสลับท่าสองท่านกบินนะครับท่าใหม่วันนี้นะครับ ทำแล้วมันจะเมื่อยหัวไหล่เมื่อยหัวไหล่ก็แฝงแขนผ่อนคลายนะครับ ต่อไปเซตที่สองเซตที่สองอ้าวเตรียมท่าเตรียม กางปีก อ้าวก้ม 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10 2เซตแล้วนะครับ2เซตแล้วนะครับ เมื่อยถ้าเมื่อยก็แสงแขนผ่อนคลายนะครับแสงแขนผ่อนคลาย ครับท่านี้ถ้าต้องเหวี่ยงแขนให้แรงๆครับเหวี่ยงแขนให้สูงจะเมื่อยหัวไหล่จะเมื่อยหัวไหล่นะครับเมื่อยหัวไหล่เพราะฝึกความแข็งแรงของหัวไหล่จะเมื่อยแล้วฝืนปุ๊บนะครับอาจจะเจ็บบ้างนิดหน่อยนะครับไม่เป็นอะไรนะครับเหมือนเดิมทำเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วฝืนร่างกายจะแข็งแรงนะครับ เซต3เตรียม กางแขน ก้ม เริ่ม 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10ครบแล้วนะครับ3เซตนะครับท่าที่2นะครับเมื่อยไหล่นะครับผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับ ต่อไปครูจะทบทวนของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อก่อนปีใหม่สัปดาห์ที่แล้วนะครับท่านะครับท่า ก้าวขานะครับก้าวขา หน้าหลังนะครับมือเท้าเอวนะก้าวให้กว้างก้าวขาให้กว้างนะครับ ก้าวปุ๊บย่อนะครับแล้วก็ยกเท้ายกมาเลยยกก้าวไปข้างหลังเลยก้าว นะครับก้าว นะครับ ก้าวจังหวะเดียวก้าวจังหวะเดียวนะครับก้าวขาจังหวะเดียวนะครับ ครูจะทบทวนให้10 ครั้งนะครับท่านี้เท้าเอวก้าวย่อไปข้างหน้า ก้าวข้างหลังย่อ หนึ่งหน้า หลัง สองหน้า หลัง สาม หน้า หลัง สี่ หน้า หลัง ห้า หน้า หลัง หก หน้า หลัง เจ็ด หน้า หลัง แปด หน้า หลัง เก้า หน้า หลัง 10นะครับท่านี้นะครับท่านี้ครับ คือใช้ขาข้างที่ถนัดยืนไว้เฉยๆใช้ขาข้างที่ไม่ถนัดก้าวไปก้าวไปให้กว้างที่สุดก้าวไปปุ๊บก้าวแล้วย่อนะครับแล้วก็โยกไปข้างหลังให้ไกลที่สุดแล้วก็ย่อนะครับ ย่อนะครับ ต่อไปท่าที่สองท่าประสาน มือประสานมือ ทบทวนนะครับหนีบแขน ย่อลงไปนะครับหนึ่งสองสามยืดหนึ่ง หนึ่งสองสามยืด สองย่อหนึ่งสองสาม สาม หนึ่งสองสาม สี่ย่อ หนึ่งสองสามห้า ย่อหนึ่งสองสามหก ย่อหนึ่งสองสามเจ็ด ย่อหนึ่งสองสามแปด ย่อหนึ่งสองสามเก้า ย่อหนึ่งสองสาม10นะครับ ครบแล้วนะครับของเก่าของใหม่ ครบหมดแล้วนะครับ นึกออกไหมนึกออกไหมจำได้เปล่านะครับท่าเก่าท่าใหม่นะครับ ท่าใหม่สองท่าที่เราเรียนกันวันนี้นะครับก็คือท่าหนึ่งท่าอะไร โดดอะไรครับโดดอะไร กระโดดสลับสองท่าอะไร
สลับขาค่ะ
โดดสลับขาสองท่าอะไรครับ ท่านกบิน
นกบิน
นกบินนะครับท่าใหม่ที่เรียนวันนี้นะครับ
นกบิน
แล้วท่าของเก่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนปีใหม่ท่าที่หนึ่งคือท่า ก้าวขาย่อจำได้ไหมก้าวขาย่อเมื่อกี้ครูทบทวนให้แล้วท่าที่หนึ่งท่าที่สองท่าประสานมือลุกนั่ง ประสานมือลุกนั่งนะครับเด็กๆจำให้ดีจำให้ดีอย่าลืมซ้อมด้วยนะซ้อมกันมาแล้ววันจันทร์หน้าเราจะสอบกันในชั่วโมงเรียนนะครับถ้าวันจันทร์หน้าเราสอบหมดกี่ท่า รู้เปล่าสอบกี่ท่า สี่ท่าเลยนะ เหมือนกันต้องทานนมเยอะๆ ทานอาหารเยอะๆ ให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะสอบกันสี่ท่าเลยนะครับ ท่าใหม่วันนี้สองท่า ท่าเก่าสองท่าเป็นสี่ท่านะครับสี่ท่า เราสอบกันครบสี่ท่าเสร็จแล้วคุณครูถึงจะสอนท่าเพิ่มให้นะครับ เดี๋ยวไม่มีแรงนะครับ เดี๋ยวเหนื่อยก่อนนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ออกนอกบ้านใส่แมสล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์ติดตัวตลอดเวลา หยิบจับอะไรอย่าลืมนะครับ หยิบจับสัมผัสอะไรอย่าลืมล้างมือทุกครั้ง ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะลูกครับ ป้องกันตัวเองนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ประจำประจำปุ๊บเราก็จะปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ โอเคนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับ มีไหมครับ มีไหมครับ
คุณครูคะ
ว่าไงลูก
คุณครูคะ
ครับผม ว่าไงน้ำทิพย์ว่าไงลูก
ขอท่าที่หนึ่ง กับท่าที่สี่ได้ไหมคะ
ท่าที่สี่ ทำไมอะทำไมลูก เป็นยังไง
ท่าที่หนึ่งของ
จำไม่ได้เหรอ
ท่าที่หนึ่งกับสี่ค่ะ
อ้าว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูทบทวนให้ฟังใหม่นะท่าที่เราเรียนใหม่กันวันนี้ นะครับท่าแรกท่ากระโดดสลับขา หนึ่งสองท่านกบิน นะครับ วันนี้เรียนใหม่สองท่านะครับ ของเก่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่าก้าวขาย่อ นะครับก้าวขาย่อ สองท่าประสานมือนั่งย่อนะครับ นี่ของเก่าเรียนกันเมื่อสัปดาห์ก่อนปีใหม่ นะครับ เข้าใจไหมครับ อ้าวมีใครสงสัยอีกใครจำไม่ได้ถามได้เลยนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
อย่าลืมซ้อมมาด้วยนะซ้อมมาด้วยนะเอาเวลาไปซ้อมวันละนิดวันละหน่อยนะครับได้ออกกำลังกายพอได้เหงื่อซึมๆนะครับ ครับให้ร่างกายแข็งแรงนะครับซ้อมท่านะครับ แล้วคราวหน้าเรามาสอบท่ากันในชั่วโมงเรียน ครับโอเคครับวันนี้คุณครูก็เอาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อ้าวขอบคุณครับทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ทั้งหมด ครับ ครับผมเจอกันวันจันทร์นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก่อนจากกันวันนี้
JSV
ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเอง ให้ดี
JSV is a wonderful world.
เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ
JSV
เจอกันต่อไปครั้งหน้า ค่ะสวัสดีค่ะ
JSV on the colorful day.
ก่อนจากกันวันนี้ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เจอกันต่อไปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.